อาณาจักรตู้ทึบ วันนี้ให้เจ้าเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท สวัสดีค่ะรินศูนย์รวมรถกระบะตอนเดียวบุรีรัมย์นะคะวันนี้วันดีนะเราจะมาดูรถกันสักหนึ่งคัน เป็นคันนี้นะ ตู้ทึบลงเล่มจดทะเบียนเรียบร้อยเป็นตู้ใหม่นะ ปี สองพันสิบหก ราคาเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะยังจัดส่งให้รอๆอีกต่างหากมาแถมเลยของแถมเรานะคะแม็กเวลคู่หน้า เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะคะดูสติกเกอร์ได้เลยนี่ยังไม่ออกเลยยังไม่แกะออกเลยนะคะน็อตเลยสีแดง มาเลย ราคาประหยัด แถมวันนี้จองเบาๆ เพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะมาพร้อมแม็กโอ้ยแม็กที่ไหนล่ะล้อกระทะผ่านะคะเป็นล้อกระทะบรรทุกนะคะพร้อมยางบรรทุก เอ็กซ์ ซี ดี ทู สุดยอดนะคะราคาเบา ราคาประหยัดยังจองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท ดูภายในกันด้วยนี่กระเป๋าโดเรมอนของเรา มาเลย มาแบบรวดเร็วปั๊บปั๊บปั๊บปิดอ้าวไม่ใช่ <laughs> นะคะเป็นตัวนี้เป็นตัวประหยัดนะคะปีสองพันสิบหก ดูตรงนี้ก่อนนะคะ รุ่นแรกเป็นรุ่นแรกนะคะมือหมุนแต่เราแปลงเป็นไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะคะ มากับเกียร์ห้าสปีดเบาะหนังนะคะดูเข็มไมล์กันนิดหนึ่งใช้งานน้อยๆนะคะแสนสองเท่านั้นเอง เครื่องเล่นบลูทูธ รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์ได้เรียบร้อยนะคะจบ มาพร้อมแอร์แบ็กถึงสามลูก รุ่นประหยัดแต่ยังมีแอร์แบ็กนะคะ อย่าลืมนะคะอย่าลืมอย่าลืม วันนี้จองหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทยังได้โปรโมชั่น เดือนเจ็ดพร้อมของเด็ดจัดไปผ่อน สี่พันเจ็ดร้อย นะอย่าลืมโทรมาค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ เก้า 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 ศูนย์ สี่ สี่ วันนี้ บ๊ายบาย